Welcome back to my channel Daily Thai Update วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาดูเหตุการณ์ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงทั้งในไทยและต่างประเทศ กับคลิปที่เรียกได้ว่าสะเทือนใจคนทั้งสองประเทศ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงงานไทยกว่าแสนชีวิตที่กำลังเผชิญชะตากรรมไม่แน่นอนหลังจากมาตรการตอบโต้ของประเทศคู่ความ ซึ่งทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งการปิดพรมแดนการยกเลิกใบอนุญาตทำงาน และการบีบให้แรงงานจำนวนมหาศาลต้องรีบหาทางออกให้ตัวเองในเวลาอันจำกัด ในคลิปที่คุณเห็นนั้นมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศลงพื้นที่จริง พร้อมสัมภาษณ์ชาวบ้านและผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง หลายคนกำลังพยายามหาทางกลับประเทศ หลายครอบครัวต้องแยกจากกันอย่างกระทันหัน บางคนหมดหวังบางคนยังตั้งความหวังว่ารัฐบาลไทยจะเร่งเจรจาเพื่อหาแนวทางแก้ไข แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ทำให้ความวิตกกังวลในกลุ่มแรงงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ผมมาจะพาทุกคนเจาะลึกตั้งแต่ภาพในคลิป ไปจนถึงรายละเอียดแบบเต็มๆว่าสถานการณ์ทั้งหมดมันเริ่มต้นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นในภาคสนามความรู้สึกของคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงเป็นยังไง นโยบายตอบโต้ของทั้งสองประเทศมีประสิทธิภาพแค่ไหน และกระทบเรื่องราคาค่าครองชีพค่าแรงรวมถึงอนาคตของแรงงานไทยอย่างไรบ้าง พร้อมวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาเหมือนที่ช่องเราเคยทำตลอดมา ในคลิปที่ถูกพูดถึงผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ใกล้เขตพรมแดนซึ่งมีการตั้งด่านตรวจเข้ม มีทั้งเจ้าหน้าที่ทหารและระบบรักษาความปลอดภัยระดับสูง ภาพที่เห็นคือแรงงานจำนวนมากกำลังทยอยเดินทางกลับ บางคนหิ้วกระเป๋าเพียงใบเดียวบางคนมีแค่ของใช้จำเป็นในมือความเหนื่อยล้าปรากฏอยู่บนใบหน้าของทุกคนอย่างชัดเจน สิ่งที่ชวนสะเทือนใจคือหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพอกลับถึงไทยแล้วว่าจะมีงานทำไหม หรือจะสามารถส่งเงินกลับบ้านต่อได้หรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่คือเสาหลักของครอบครัว ในแง่ของประสิทธิภาพนโยบายตอบโต้ การปิดพรมแดนทันทีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้จะเป็นมาตรการที่ถูกอธิบายว่าเพื่อความมั่นคง แต่ก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงจำนวนมาก โดยเฉพาะระบบแรงงานที่ต้องพึ่งพากันระหว่างสองประเทศ เมื่ออยู่ๆแรงงานกว่าแสนคนหมดสิทธิ์ทำงาน การผลิตหลายภาคส่วนของประเทศคู่ความได้รับผลกระทบเต็มๆทั้งโรงงานแผนกก่อสร้างการเกษตรและบริการต่างๆสิ่งนี้มีผลชัดเจนต่อเศรษฐกิจของเขาเช่นกัน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญหลายคนระบุว่าเป็นความเสี่ยงที่อาจทำให้วงจรเศรษฐกิจหยุดชะงักในระยะยาว มาดูมุมของแรงงานไทยกันบ้างค่าครองชีพในไทยตอนนี้หลายคนรู้ว่ามันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ค่าอาหารค่าเช่าค่าเดินทางทุกอย่างแพงขึ้นแต่รายได้ไม่เพิ่มตามดังนั้นแรงงานจำนวนมาก จึงเลือกเดินทางไปทำงานต่างประเทศเพื่อหาเงินมากขึ้น ซึ่งรายได้เฉลี่ยของแรงงานไทยในประเทศคู่ความนั้น แม้จะลำบากแต่ค่าจ้างรวม โอ ที แล้วบางคนสามารถส่งกลับบ้านเดือนละหลายหมื่นบาททำให้ครอบครัวอยู่ได้สบายขึ้นการถูกบีบให้กลับอย่างกระทันหัน จึงเท่ากับว่ารายได้ครอบครัวทั้งหมดหยุดลงทันที ราคาของตั๋วเดินทางออกนอกประเทศกลับสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ค่าเหมารถค่าเอกสารค่าที่พักชั่วคราวพอเกิดภาวะเร่งด่วนทุกอย่างก็ถูกโกงราคาอย่างช่วยไม่ได้ บางคนเล่าว่าต้องจ่ายเพิ่มถึง สอง เท่าหรือ สาม เท่าเพื่อให้ทันเที่ยวรถชุดสุดท้ายก่อนปิดด่าน สมมุติว่าเดิมเคยจ่าย สองพัน บาทตอนนี้บางคนต้องจ่ายเกือบ หกพัน บาทถึงจะได้กลับนี่ยังไม่รวมค่าอาหารค่าใช้จ่ายระหว่างรอรอยืนยันเอกสารและเงินฉุกเฉินที่ต้องใช้ในพื้นที่แออัดแบบนี้ อีกประเด็นสำคัญคือการวิเคราะห์ผลกระทบเชิงเศรษฐกิจต่อไทย เมื่อแรงงานจำนวนมากต้องกลับบ้านแบบฉุกเฉิน ตลาดแรงงานในไทยอาจล้นชั่วคราว เกิดการแข่งขันหางานสูงขึ้นบางคนอาจต้องรับค่าแรงต่ำกว่าเดิมเพราะตลาดกำลังอิ่มตัว นอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญบางส่วนกังวลว่าแรงงานที่มีทักษะเฉพาะอาจสูญเสียความสามารถในการแข่งขันหากไม่ได้ทำงานต่อเนื่อง ส่วนฝั่งประเทศคู่ความการไม่มีแรงงานไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องความขยันและมีวินัยทำให้ต้นทุนแรงงานของเขาสูงขึ้นทันที ต้องจ้างแรงงานใหม่ในราคาที่แพงกว่า หรือไม่ก็ต้องหยุดกิจกรรมทางเศรษฐกิจบางส่วนไปเลย คลิปที่ปรากฏมีความตั้งใจชัดเจนในการนำเสนอภาพความตึงเครียดในพื้นที่ เจ้าหน้าที่หลายคนดูเคร่งเครียด บางตอนผู้สื่อข่าวเองก็ยอมรับว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน เนื่องจากทุกฝ่ายยังคาดเดาไม่ได้ว่าสถานการณ์จะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหน ความสะเทือนใจที่สุดในคลิปคือการสัมภาษณ์แรงงานที่เล่าว่าเขาอาศัยอยู่ในประเทศนั้นมานานกว่า สิบ ปีส่งเงินกลับบ้านทุกเดือนแต่พอมาตรการปิดพรมแดนเกิดขึ้น เขากลับถูกบีบให้เก็บของภายในไม่กี่ชั่วโมง ไม่มีเวลาแม้แต่ลาเพื่อนร่วมงาน บางคนถึงขั้นบอกว่า รู้สึกเหมือนเป็นคนไร้ตัวตน ซึ่งนี่ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์จำนวนมากในโซเชียล มีหลายคนถามว่าการตัดสินใจแบบนี้ยุติธรรมหรือไม่ และทำไมถึงไม่ให้เวลาช่วงผ่อนผันแก่แรงงาน ในด้านการเมืองการที่รัฐบาลไทยยังไม่มีจุดยืนชัดเจน ทำให้สังคมตั้งคำถามว่าไทยควรเดินหน้าประสานงานเช่นไร เพื่อให้แรงงานที่ยังทำงานอยู่ในต่างประเทศได้รับการปกป้องมากขึ้น หลายฝ่ายเรียกร้องให้ไทยเจรจาเพื่อเปิดช่องทางกลับไปทำงานอย่างถูกต้องอีกครั้ง เพราะแรงงานเหล่านี้คือกำลังสำคัญของเศรษฐกิจไทยรอบนอก ครอบครัวในชนบทส่วนใหญ่พึ่งพารายได้เหล่านี้มากกว่างานในประเทศด้วยซ้ำ ถ้าพูดถึงเรื่อง ราคา ในเชิงเศรษฐกิจและสังคมจริงๆ ค่าเสียโอกาสของแรงงานไทยมีค่ามากกว่าที่หลายคนคิด เพราะทุกเดือนที่พวกเขาไม่ได้ทำงานเท่ากับสูญเสียรายได้เฉลี่ยตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทต่อเดือนเมื่อคูณด้วยจำนวนแรงงานกว่า หนึ่งแสน คนจะเห็นตัวเลขความเสียหายระดับมหาศาลทันที ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลโดยตรงต่อประเทศ เพราะเงินที่แรงงานไทยส่งกลับมานั้นถือว่าเป็นรายได้สำคัญในภาพรวมของเศรษฐกิจไทยด้วย ในระยะยาวหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายประเทศปลายทางก็อาจหันไปพึ่งแรงงานจากชาติอื่นแทน ซึ่งจะทำให้ช่องทางแรงงานไทยหดตัวลงในอนาคต และเป็นผลกระทบที่ย้อนกลับได้ยาก นี่คือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกำลังเตือนว่าไทยควรวางแผนอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่ปล่อยให้เกิดเป็นวิกฤตแล้วค่อยหาทางแก้ สำหรับผมคลิปนี้สะท้อนให้เห็นภาพจริงๆของคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากที่สุด ไม่ใช่ภาพจากสื่อไม่ใช่คำพูดจากนักการเมืองแต่เป็นเสียงของคนทำงานจริงที่กำลังสูญเสียทุกอย่าง ความหวังอนาคตรายได้ และความมั่นคงในชีวิตถูกพรมแดนกั้นไว้โดยไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะต้องทำอะไรต่อไป คำถามสำคัญที่คลิปนี้ทิ้งไว้คือ แรงงานไทยกว่าแสนชีวิตควรได้รับการดูแลอย่างไร ประเทศไทยควรมีท่าทีแบบไหนต่อการตอบโต้ที่หนักขนาดนี้ และเราจะหาทางออกที่ปลอดภัยทั้งสองฝ่ายได้อย่างไร ผมหวังว่าการวิเคราะห์วันนี้จะทำให้ทุกคนเห็นภาพรวมของสถานการณ์มากขึ้น และเข้าใจว่าปัญหานี้ใหญ่กว่าที่เราเห็นบนโซเชียลมาก มันไม่ใช่แค่ข่าวไวรัลแต่มันคือชีวิตจริงของคนจำนวนมากที่กำลังรอคำตอบ รอความช่วยเหลือและรอความหวังใหม่จากบ้านเกิดของพวกเขา ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ